บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญภราดากุลชาติจันทโชโต ประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน และมอบวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ และการวาดภาพในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานนะครับ ขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนร่วมมือต่างๆ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนทุกคนจะได้รับประโยชน์จากสัปดาห์วิทยาศาสตร์นี้นะครับได้ขอเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนฉะเชิงเทราณบัดนี้สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ